พิเศษมากๆเพราะว,ว่าเรามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำภาพนิ่งแล้วก็การถ่ายโฆษณาครั้งแรกของกวินเลยนะก็คือโฆษณา r p ฟ i c นะคะก็คือเป็นดเปอร์นะคะสำหรับเด็กแบรนด์ที่ดังมากของตุรกีนะแล้วตอนนี้ก็มาขายที่เมืองไทยแล้วเราต้องขอบคุณมากๆที่เลือกเราแล้วก็กวินนะมาเป็นพรีเซนเตอร์นะ The It's beautiful sun is up. a beautiful day As bright as a sun. Come on, you come along. Night. Night. Dream. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love. เก่งมากเลยรู้สึกภาคภูมิใจอะ่ะภาคภูมิใจมาก โอยกเลยเหรอยกเลยเหรอแรงเยอะมากถูพ oh, ื้นทำความสะอาดนะคะอำความสะอาดรอคะอุยถูพื้นทาความสะอาดเด้อืมถูโอเคถูนะ ไปแล้วจะยิ้มยังไงครับยิ้มอย่างนี้หรอยิ้มอย่างนี้หรอเอาไปจะยิ้มยังไงยิ้มโชว์ซ้อมก่อนยิ้มในซ้อมยิ้มอีกทีนึงยิ้มยังไงนะยิ้มยังไงนะยิ้มอย่างนี้หรอโอ้โหย้มอุ้ยขับรถขับรถจัดจัดจัดขอบคุณค่ะ

เป็นไงบ้างครับพี่เต้าช่วงเช้าเม่ยมากเลยทุกอย่างแล้วจะถ่ายแค่สั้นๆก็แฟลชเดียวนะคะแล้วก็พอถ่ายเสร็จก็ไปหลบลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Today, back. My da will be as bad as the sun Come on, you come along And it feels so bright It's like luck is raining on me Go and follow your heart Doesn't matter how far. There is so much love to give Something's telling me this Only gonna มามีก็ต้องขายได้เปอร์เนี่ยค่ะไซนี้ใส่ใส่ได้บ้างนนะคะใหญ่มากเลยใส่ใส่ได้บ้าง <c oughs> นี่ล่มาหลักล้างอา,าจจะเป็นลูกกระต่ายแบบนี้ด้วยเนาะนี่เห็นไหมคะดีค่ะนี่น้องๆดูหรอยังเล่นเก่งมากอันนี้ดิท้าท่อนชาแนลเคยดูไหม <c oughs> เคยดูด้วยเหรออย่าลืมไปกดตับปักไถ่กันอย่าลนะอยนะ 그까지 알수 없는 잉잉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 잉피 비동사 플러스 ing love를 붙여 보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여 보면 헤어질 것 같아서. ใหญ่อลังการมากใหญ่มากแบบว่าไม่เคยเห็นโปรัมชั่นใหญ่ขนาดนี้นึกว่าอยู่ดิสนีย์แลนด์ใช่ครับเหมือนดิสนีย์แลนด์เลยฝากติดตามด้วยนะคะโฆษณาชิ้นนี้นะบ๊ายบาย